ขอบคุณครับท่านประธานครับแล้วก็ขอขอบขอขอบคุณท่าน สมาชิก วุฒิสภานะครับ ที่ได้ ให้ข้อเสนอแนะอะไรต่างๆทั้งหมดเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด ห้า ห้าท่านด้วยกันนะครับก็คือท่านสุรเดช นะครับท่านพล เอกสำเริงนะครับ แล้วก็มีท่านกสิดิษฐ์ ท่านอำพลแล้วก็ท่านพลเรือเอกพัลลภนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่คณะกรรมาธิการจะน้อมรับไว้นะครับแล้วก็จะได้ดำเนินการ อย่างเช่นสุรเดชเนี่ยนะครับท่านก็ได้ให้แฟกต์ ความจริงต่างๆซึ่ง เราได้ รวบรวมไว้ในรายงานของเรานะครับที่บอกว่าประเทศของเราเนี่ยน้ำจริงๆมันมันเยอะนะครับแต่ว่าการกักเก็บต่างๆเนี่ยเรากักเก็บไม่ได้นะครับจะเห็นว่าน้ำเนี่ยไปดูในพื้นที่ในทางต่างจังหวัดเนี่ย ครับก็รับรายงานว่าน้ำนี่ก็ไหลลงไปหมดนะครับไหลลงลงทะเลไหลอะไรไปหมดนะครับนั้นการกักเก็บเนี่ยตรงนี้ยังน้อยอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการกักเก็บน้ำในแหล่งที่เหมาะสมเนี่ยตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ที่สำคัญนะครับซึ่งจะต้องผลักดันกันต่อไปนะครับ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องการจัดการบริหารน้ำเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยการบริหารจัดการน้ำขนาดใหญ่เนี่ยนะครับการจัดสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กอะไรต่างๆเนี่ยจริงๆอันนั้นก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเป็นเรื่องเป็นเรื่องส่วนกลางเนี่ยนะครับเป็นเรื่องระบบกลางเนี่ยที่จะต้องดำเนินการแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยการจะทำแหล่งน้ำขนาดใหญ่เนี่ยก็ไม่ง่ายนะครับท่านสุเดชไม่ง่ายเลยมันจะมีปัญหาเรื่องที่ดินมีปัญหาเรื่องป่ามีปัญหาเรื่องอะไรมากนะครับเพราะนั้นเนี่ย ก็จำเป็นจะต้องดำเนินการแต่ว่าจะต้อง ดูความเหมาะสมต่างๆแล้วก็ใช้เวลานานมากนะครับแม้แต่โครงการที่เมื่อก่อนผมอยู่นะครับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริก็ก็ต้องใช้เวลานะครับต่างๆเนี่ยเพราะว่าก็ต้องให้ชาวบ้านเนี่ยเขาเห็นชอบด้วยกันทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการแหล่งน้ำขนาดใหญ่ของเราเนี่ยจริงๆเรามีมากกรมชลประทานเขามีความพร้อมนะครับแต่ว่ายังทำไม่ได้ก็ติดปัญหาเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรต่างๆมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับแต่ว่าก็ต้องดูให้ให้เหมาะสมนะครับส่วนเรื่องระบบ การส่งน้ำเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ถ้าง่ายสุดก็คือส่งน้ำไปทางท่อเอ้ยทางรางนะครับเพราะฉะนั้นทางรางเนี่ยมันก็จะมีความ สูญเสียต่างๆให้อย่างท่านถ้าสูญเสียระเหยไปบ้างอะไรต่ออะไรไปบ้างนะครับแตกเตอบ้างอะไรต่ออะไรเนี่ยก็ต้องส่งทางท่อนะครับแต่ทางท่อเนี่ยก็ ใช้ต้นทุนสูงนะครับต่างๆเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยตรงไหนที่มันมีความจำเป็นจะต้องส่งตามท่ออะไรต่างๆนี่ก็อาจจะต้องมีความจำเป็นนะครับที่ต้องดำเนินการนะครับส่วนเรื่องการ จัดการทางด้าน supply ขนาดเล็กเนี่ยนะครับอันนี้เป็นเป้าหมายของคณะกรรมาธิการของเราอยู่แล้วนะครับเราให้ความสำคัญกับเรื่องทั้งหมดนะครับเรื่องแหล่งน้ำขนาดใหญ่ก็ให้นะครับแต่ว่าแหล่งน้ำขนาดเล็กซึ่งเป็นภูมิของเป็นภูมิคุ้มกันนะครับของชาวบ้านต่างๆของชนบทต่างๆเนี่ยตรงนี้เราก็ให้ความสำคัญเป็นที่มาของเราพยายามศึกษาโครงการแหล่งน้ำขนาดเล็กในรูปแบบต่างๆนะครับต่างๆที่เราจะได้นำเสนอในใน ในการนำเสนอต่อไปนะครับ ส่วนเรื่องการขับเคลื่อนต่างๆที่เรานำเสนอการขับเคลื่อนที่จะมีทีมไทยแลนด์ประเทศไทยแล้วก็มีทีมทางด้านของจังหวัดอะไรต่างๆนะครับแล้วก็มีท้องถิ่นซึ่งท่านสุรเดชบอกว่าเรื่องท้องถิ่นสำคัญมากอันนี้เราก็เห็นด้วยนะครับโดยที่อย่างเราก็มีโครงการที่เราไปดูอย่างโครงการท่อทองแดงที่ ที่กำแพงเพชรนะครับเราก็พยายามที่จะให้ความสำคัญกับท้องถิ่นให้เขาพึ่งตนเองให้เขารู้เรื่อง ประโยชน์ของน้ำนะครับให้รู้เรื่องความเหมาะสมที่จะใช้น้ำต่างๆให้เหมาะสมกับพืชที่เขาจะใช้มีการวัดความชื้นของน้ำอะไรต่างๆเราเราเราดูหมดนะครับตลอดทั้งเรื่องของการ ตลาดอะไรต่างๆด้วยเราก็ดูทั้งหมดเลยนะครับ ครับก็ขอขอบคุณท่านสุรเดชมากนะครับ ส่วนอของท่านพลเอกสำเริงนะครับอันนี้ก็แน่นอนที่สุดทหารก็ภารกิจ มากมายนะครับภารกิจเนี่ยในยามสงบเนี่ยทหารก็ช่วยในการพัฒนาประเทศนะครับและช่วยในการ ความเดือดร้อนของประชาชนต่างๆในเรื่องการส่งน้ำต่างๆเนี่ยครับท่านพูดถึงว่าอยากจะให้ความสำคัญกับแหล่งน้ำที่เป็นแหล่งน้ำ ไอ้ที่มันมันมันซ้ำกันอยู่อะซ้ำซากกันอยู่คือน้ำท่วมกับน้ำแล้งนะครับแต่พอดีรายงานของเราเนี่ยเราเป็นรายงานเรื่องเราเราเน้นเรื่องเรื่องภาวะแล้งเป็นหลักฮะท่านพลเอกสำเริงฮะแต่ว่าเราก็จะมีรายงานอีกชุดหนึ่งซึ่งเป็นรายงานการบริหารจัดการลุ่มน้ำทั้งระบบเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนั้นจะดูไปทั้งระบบเลยนะครับตรงไหนที่เป็นน้ำ ท่วมหรือน้ำแล้งอะไรต่างๆเนี่ยเราจะจัดการยังไงนะครับซึ่งก็คงไม่ไม่ง่ายนักนะครับอันนี้ก็ต้องดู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 ทั้งหมดเลยนะครับต่างๆเนี่ยก็จะเป็นรายงานที่เราจะทำมา อีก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 ชุดหนึ่งนะครับ นะครับนอกจากนั้นแล้วท่านสำเริงพูดถึงว่าท่านพลเอกสำเริงพูดว่า สวพบประชาชน ต่างๆไปในพื้นที่ ต่างๆนี่นะครับก็เช่นเดียวกันผมก็อยู่สวพบประชาชนภาคกลางปัญหาก็ปัญหาเรื่องน้ำนะครับกับปัญหาเรื่องเรื่องการจัด ที่ดินเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญ มากทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องให้ความสำคัญแสดงว่าชาวบ้านโดยเฉพาะในในชนบทต่างๆเนี่ยเขามีปัญหาจริงๆนะครับปัญหาเรื่องน้ำกับเรื่องภัยแล้งเนี่ยถือเป็นเป็นเรื่องเป็นปัญหาเรื่องน้ำแล้งนะครับแล้วก็ปัญหาเรื่องของที่ดินเนี่ยถือเป็นปัญหาหลักที่ เราให้ความสนใจอยู่แล้วนะครับ ส่วน เรื่องของ ในภาคเหนือเนี่ยท่านบอกว่ามันมีโครงการสำคัญสำคัญปิงวังยมน้ำต่างๆนะเป็นสายหลักจะต้องกักเก็บน้ำเอาไว้ให้ให้มากนะครับอย่างที่ผมเรียนแล้วนะครับทางภาคเหนือก็มีโครงการเยอะ นะครับแล้วก็มีโครงการซึ่ง ผมว่ากรมชลประทานเนี่ยเขามีโครงการที่จะทำเรื่องแหล่งน้ำขนาดใหญ่อยู่เยอะทีเดียวแต่ก็ติดปัญหาอย่างที่ว่านะครับปัญหาเรื่องความไม่พร้อมของพื้นที่เป็นพื้นที่ ทางด้านป่าบ้างเป็นพื้นที่มรดกโลกอะไรอย่างที่ท่านว่านะครับต่างๆเนี่ย ก็จะมีปัญหาต่างๆที่จะ ทำมันก็มีปัญหาติดอยู่นะครับอย่างโครงการแก่งเสือเต้นอันนี้ก็เป็นโครงการที่นานนานมากแล้วนะครับก็ กรมชลประทานจริงๆเขาพร้อมเลยที่จะทำได้แต่ก็ติดปัญหาในพื้นที่ต่างๆเนี่ยก็ยังยังยังไม่พร้อมนะครับแต่กรมชลประทานก็พยายามที่จะ คล้ายๆว่าทำใหญ่มากไม่ได้แต่ว่าจะทำที่ระดับที่เล็กลงมานะครับจะทำยังไงได้เนี่ยเพราะนั้นนี่ก็กำลัง ดูไม่ใช่แก่งเสือเต้นอย่างเดียวอันอันอื่นก็ก็มีปัญหาลักษณะอย่างนี้ด้วยนะครับ ส่วนการขับเคลื่อนท่านก็เห็นด้วยนะครับว่าที่เราเสนอว่ามีทั้งทีมไทยแลนด์มีทีมจังหวัดและก็ทีมท้องถิ่นต่างๆนะครับก็ อันนั้นเราก็จะพยายามจะขับขับเคลื่อนต่อไปนะครับ ท่านพูดถึงเรื่องการจัดการน้ำควรจะจัดการน้ำทั้งระบบก็อย่างที่ผมเรียนแล้วนะครับรายงานของเราในขั้นต่อไปเนี่ยเราจะเป็นการจัดการลุ่มน้ำทั้งระบบหมดเลยนะครับทั้งน้ำแล้งน้ำท่วมน้ำอะไรต่างๆเนี่ยก็จะได้นำเสนอต่อไปนะครับ สำหรับท่านกสิดิตก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณที่ได้กรุณา พูดถึงโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่เราได้ไปดูกันนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญในโครงการพระราชดำรินี่เรื่องน้ำนี่เป็นเรื่องที่มีมากที่สุดนะครับก็ให้ความสำคัญต่างๆมากทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นโครงการที่เป็นพระราชดำริของรุ่นเกล้ารัชกาลที่ห้าที่ที่ที่เก้านะครับแล้วก็ต่อเนื่องมาถึงรัชกาลที่สิบนะครับที่ท่านรับสั่งว่าจะต้องสืบสานรักษาต่อยอดเนี่ยนะครับท่านก็ทำต่อไปนะครับก็มีโครงการต่างๆที่กำลังดำเนินการอย่างมากเลยนะครับ ท่านกสิพูดถึงว่าควรจะมีการบูรณาการการทำงานต่างๆขึ้นมานะครับหน่วยงานหน่วยงานต่างๆรวมทั้งทีมไทยแลนด์ที่เราว่าเนี่ยนะครับก็จะมีการบูรณาการดำเนินการต่างๆนะครับ ส่วนเรื่องน้ำน้ำโขงเนี่ยในรายงานก็บอกเรื่องน้ำโขงเนี่ยเราให้ความสำคัญกับเรื่องของการที่จะเจรจากับน้ำทางด้านต่างประเทศด้วยนะครับต่างๆแต่ก็มันผลประโยชน์นะครับต่างๆนี้ก็ต้องเจรจาก็มีคณะ คณะกรรมการนะฮะคณะกรรมการ แหล่งน้ำน้ำโขงเนี่ยที่ทำทางด้าน นี้อยู่นะครับก็คงจะได้เจรจาต่างๆมันจะมีน้ำโขงแล้วกันทางด้านพม่าต่างๆก็จะมีแหล่งน้ำที่จะมาใช้ใช้ประโยชน์ผมว่าอย่างนั้นนะครับก็โดยการไปนะครับท่านพูดถึงว่า เรื่องน้ำกับเรื่องดินเนี่ยมันสัมพันธ์กันแน่นอนที่สุดนะครับบางทีเนี่ย ดินดินเนี่ยนะครับมันแตกและแหงดินใช้ประโยชน์ไม่ได้เนี่ยแต่ในโครงการพระพระราชดำรินะครับท่านก็ใช้น้ำเนี่ยเข้าไปช่วยต่างๆนะครับก็ทำให้สภาพของดินเนี่ย มันมันดีขึ้นมานะครับดีดีขึ้นมานะครับก็ต้องขอบขอบคุณมากทีเดียวสำหรับท่าน อาจารย์คุณหมออำพลนะครับคุณหมออำพลเนี่ย ให้ความสำคัญกับเรื่องแหล่งน้ำที่ คือกับกรรมาธิการชุดนี้นะครับเราเป็นชุดแก้ไขปัญหาความยากจนและความเหลื่อมล้ำซึ่งแน่นอนที่สุดนะครับเราจะต้อง ทำงานเนี่ยร่วมกับกรรมาธิการอื่นๆของเรานะครับที่ทำเรื่องน้ำไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเกษตรนะครับหรือว่า กรรมาธิการทางด้าน ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งว่าเราจะร่วมมือกันในการทำนะครับ ท่านอาจารย์คุณหมออำพลพูดถึงเรื่องของโครงการที่เรียกว่าเป็นยุทธศาสตร์เสริมพลังมด <laughs> ก็คือโครงการที่เป็นโครงการเล็กๆนะครับในชนบท ต่างๆเนี่ยนะครับที่เป็นการรวมตัวของชุมชนต่างๆทำฝายชะลอน้ำก็ดีนะครับทำบ่อที่เรียกว่าบ่อพวงบ่อพวงก็คือบ่อที่มันบ่ออันไหนที่มีน้ำมากก็ทำ ทยอยลงมาสู่ไอ้ที่มันมีน้ำน้อยเนี่ยครับต่างๆเนี่ยพูดถึงเรื่องของบ่อบาดาลนะครับที่ภูเวียงเนี่ยเรื่องบ่อบาดาลแล้วก็ต่อด้วยใช้พลังงานโซล่านะครับแล้วก็ใช้ระบบน้ำหยดต่างๆสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยเราได้ไปดูงานมาในพื้นที่นะครับแล้วเราก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องแหล่งน้ำขนาดเล็กเนี่ยซึ่งเราจะทำเป็นรายงานที่สมบูรณ์เกี่ยวกับแหล่งน้ำขนาดเล็ก ต่อต่อไปนะครับเพราะว่าเราไปดูแล้วก็เห็นว่าแหล่งน้ำขนาดเล็กเนี่ยนะครับแหล่งน้ำขนาดใหญ่เนี่ยมีมีประโยชน์แน่นอนนะครับแต่น้ำขนาดเล็กเนี่ยก็เป็นแหล่งน้ำที่ชาวบ้านของเขาเนี่ย ถ้าเขาทำได้จริงเนี่ยก็ได้ประโยชน์นะฮะไปดูเนี่ยปรากฏว่าเขาสามารถที่จะเอามาใช้ทางด้านการเกษตรของเขาปลูกพืชหมุนเวียนปลูกอะไรต่างๆก็ได้รายได้ต่างๆมากมายที่เรียกว่ายุทธศาสตร์แหล่งน้ำขนาดเล็กซึ่งเรากำลังจะดำเนินการนะครับ ส่วนท่าน พลเอกพัลลภนะครับต้องขอบคุณครับท่านพูดถึงเรื่องประเทศไทยเราก็เรื่องน้ำฝนนะครับก็ก็สำคัญนะครับแต่เราก็มีฝนทิ้งช่วงบ้างฝน ฝนแรงบ้างฝนทิ้งช่วงบ้างอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับฝนตกต้องเป็นจุดๆไม่กระจายอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นธรรมชาตินะครับเป็นธรรมชาติส่วนน้ำท่าเนี่ยท่านก็ให้ความสำคัญโดยเฉพาะน้ำท่าจากแม่น้ำโขงเนี่ยนะครับต่างๆจะใช้ประโยชน์อย่างไรอย่างผม ที่ผมเรียนแล้วเนี่ยในรายงานของกรรมาธิการของเราเนี่ยเราให้ความสำคัญอยู่อันหนึ่งซึ่งเป็นนโยบายเชิงนโยบายเลยคือพยายามเจรจากับ กับ ต่างประเทศนะครับที่ครอบครองแหล่งน้ำสากลต่างๆด้วยกันต่างๆเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำโขงหรือว่าน้ำอื่นๆก็ตามเนี่ยก็ต้องดูดูแลทางด้านนี้นะครับ ส่วนน้ำใต้ดินเนี่ยธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยนะครับเราให้ความสำคัญมันอยู่ในโครงการน้ำขนาดเล็กอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ท่าน พลเอกพัลลภพูดถึงบาลาย ซึ่งผมเองเนี่ยในคณะ อนุกรรมการของเราเนี่ยมีท่านอาจารย์อยู่อยู่คนหนึ่งท่านสนใจสนใจเรื่องนี้มากท่านพูดถึงเรื่องบาลายมาผมก็งงเรื่องอะไรบาลายบาลายนี่เหมือนก็เป็นเป็นอย่างที่ท่านว่าเป็นเทพนิยายเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่มันเป็นภูมิปัญญา ของชาวบ้านนะครับที่เขา ทำเนี่ยเอาน้ำต่างๆในถ้ำในเทิมอะไรต่างๆเนี่ยมานะครับรวมทั้ง ความรู้ชาวบ้านความรู้ของพระอะไรต่างๆนะครับตรงนี้เนี่ยจะต้อง ทำให้เป็นเรื่องจริงจังขึ้นมาโดยหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปดูเรื่องนี้แล้วก็ศึกษานะครับต่อยอดกันต่างๆนะครับเพื่อจะใช้แหล่งน้ำต่างๆเนี่ยให้มันเป็นประโยชน์มากที่สุดภูมิปัญญาชาวบ้าน เป็นเรื่องสำคัญนะครับต่างๆเนี่ยท่านทำไว้เยอะแยะเลยนะครับเพราะนั้นก็ต้องเอามาเป็นประโยชน์ฮะทั้งหมดนี้ก็เป็น เรื่องที่ผม ต้องขอบคุณนะครับ ท่านกรรมาธิการทั้งหลายที่ได้ให้ข้อเสนอแนะต่างๆนะครับ ท่านประธานครับผมจะขอให้ทางด้านวิชาการท่านท่านอาจารย์ ดรสุจริตนะครับถ้าเผื่อท่านจะมีอะไรเพิ่มเติมนะครับขอขออนุญาตนะครับ ท่านท่านท่านอาจารย์สุจริตครับ อาจารย์มีมีอะไรเพิ่มเติมไหมอ๋อไม่มีนะ ไม่ไม่มีแล้วครับท่านประธานครับขอบพระคุณครับ